คุณทักษิณคิดว่าตัวเองเนี่ย จะสนับสนุนช่วยเหลือ ลูกสาวซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นคนแรกที่อายุน้อยที่สุดประสบการณ์ในทางการเมืองก็น้อยที่สุดแม้ว่าจะติดตามพ่อนะ
38 ปี
จะวางบริบทตัวเองไว้แค่ไหนหลังฉากคอยขับเคลื่อนลูก เดินหน้าเพื่อแก้ปัญหาทุกๆเรื่องปลดเปลื้องภารกิจที่เป็นอุปสรรคให้กับลูก หรือจะวางบริบทยังไงครับ
ผมก็ต้องทำหน้าที่ ช่วยคิด ช่วยเสนอแนะ แต่ว่าการตัดสินใจเป็นเรื่องของลูกเรื่องของนายกเขากับรัฐบาลคณะรัฐมนตรี
ให้เครดิตนายกเลย
ผมมีหน้าที่ว่า ไปพบสิ่งไหน ที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือแนวทางประเทศควรจะไปทางไหนดีก็จะ บอกเขา แต่ว่าการตัดสินใจเป็นเรื่องของ นายกและคณะรัฐมนตรีไม่ใช่เรื่องของผมแต่ผม ควรจะผมคงจะ อยู่เฉย มองปัญหาบ้านเมืองแบบไม่สนใจคงไม่ได้ นะครับ
ไม่มีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งไม่มีตำแหน่ง
อยู่เฉยไม่ได้ถ้าเห็นปัญหา
ก็ ถ้าจะตั้งตำแหน่งให้ตัวเองก็เป็นสทรได้ไหม
สทรคืออะไรอะครับ
สทร แปลดีไหมเดี๋ยวภาษามจะแยกไหม <laughs> ทุกเรื่องอะ
อ๋อ
สอใส่เกือกทุกเรื่องใช่ไหมใช่ไหม
จะต้องสทรทุกปัญหา
สทร สอใส่เกือกทุกเรื่อง
คือหมายว่าเห็นอะไรไม่ดี ก็ต้องบอก เพื่อให้เขาได้แก้ไขกัน คือเราก็ห่วงใยรักบ้านเมืองอยู่แล้ว
มันเป็นสภาพกำลังของพ่อคนหนึ่งที่ต้องทำ
ทำไม ถึงแม้ว่าไม่ใช่ลูกผมเป็นผมก็ต้องบอกในฐานะเป็นอดีตนายกไปเห็นอะไรไม่ดีไม่บอกได้ไง ความ
ถึงขนาดต้องลงมือทำแทนไหม
ก็ถ้าเจอขยะหล่นสักชิ้นก็คงเก็บเองให้
นี่ขนาดขยะนะ
คือมันถ้าเห็นอะไร
ขนาดขยะนะต้องเก็บทิ้งนะถ้าเรื่องอื่นๆคิดเอาเองแล้วกัน
อย่างที่บอกเนี่ยคือคุณทักษิณกลับมาครั้งนี้เหมือนเป็นศูนย์กลางเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีทั้งนักการเมืองใครแล้วแต่นักธุรกิจใครแล้วแต่ภาคประชาสังคมต่างๆวิ่งเข้าหาคุณทักษิณเยอะเนี่ยจะวางระยะห่างบริบทยังไง
คืออะไรที่เป็นการให้ความคิดให้ความรู้
ครับ
ผมนิสัยเป็นอาจารย์เก่า
ใช่
ก็ ชอบสอนหนังสือ ชอบให้ความรู้ ใคร มาคุยมาปรึกษาหาความรู้ก็ยินดี
ครับ
แต่ว่าถ้ามาวิ่งมาเต้นไม่เกี่ยวกับผม
ไม่ต้องมาเลย
ไม่ต้องมาเลย
ถ้าวิ่งเต้นไปที่อื่น
ไม่ต้องมากับผมไปพบส่วนราชการก็ไม่เกี่ยวกับผม
อ๋อที่บ้านนี้ปิด
บ้านผมเนี่ยเจอแต่เพื่อนฝูง เพื่อนฝูง ไปก็ วันนี้ผมโดนบ่นแล้ว ว่าตั้งแต่มาเนี่ย ดื่มไวน์มากไปหน่อย
ใครบ่นอย่างนั้น
ใครบ่นฮะ ใครบ่นฮะ
ลูก
ลูกบ่นฮะ ค่าตับขึ้นไหมฮะ
ไม่ขึ้นฮะ แต่ว่า ก็ มันต้องดูแลตัวเองละ75ละ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ปี
ด้วยความเป็นพ่อด้วยคนมีประสบการณ์จะทำสรรพกำลังทุกอย่างสำหรับนายกแพทองธาร
คือ ในฐานะพ่อเนี่ย ก็ต้องห่วงใยลูก
ครับ
ต้องช่วยลูกแต่ไม่เข้าไปก้าวก่ายในหน้าที่การงานที่เขาสถานะของความเป็นนายกของเขา
ครับ
นะครับผม ก็ต้องให้ถึงแม้เขาเป็นลูกแต่ผมต้องให้เกียรติ
ครับ
ให้เกียรติสถานะที่เขาเป็นอยู่
เคยคิดไหมว่าเคยรู้มาก่อนว่ามีทรายมีสัญญาณหรือว่าเห็นแววมาตั้งแต่เด็กไหมว่าน่าจะมาถึงวันนี้
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
ครับ
ตอนเขาอายุ12
12
ผมไปตั้งพรรคไทยรักไทยใหม่ๆ ก็ไปที่บางกระทุ่ม
ปี41ฮะ
ฮะ ปี98
เอาไป98
1998ผม 42ผมก็ไปที่บางกระทุ่ม
42
เขาทำกล้วยตาก
ครับ
เขาก็แกะเปลือกไปกองใหญ่เลย แล้วน้ำยา EM ราด
ครับ
กินมันก็เหม็นมาก เราก็ไปพาเข้าไปกับผมเดินดูเสร็จแล้วพอขึ้นรถปุ๊บถามลูกเมื่อกี้เหม็นไหม เขาบอกเหม็นมากพ่อ เอาแล้วทำไมลูกไม่ทำท่าเหม็นเลย อ้าว พ่อก็เสียคะแนนหมดสิ
โอ้โห
อายุ12
นี่รู้เลยว่าเป็นนักการเมืองได้
มีแวว
มีแวว
ถามตรงๆตอนนี้ในฐานะ คุณพ่อในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีภูมิใจไหมที่ลูกสาวเป็นนายก และเคยคิดมาก่อนไหม
และแนะนำยังไงครับพอเป็นแล้วแนะนำยังไง
คือ ผมถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจ
ครับ
แล้วก็แต่ภูมิใจ
มากไหม
มากแต่ว่ารู้ว่างานมันหนัก ผมกล้าบอกได้ว่า หนักกว่าวันที่ผมเป็นนายก
หนักกว่า
สถานะบ้านเมืองเราวันนี้หนักกว่าตอนนั้นดีเป็นบางอย่างแต่หนักเป็นบางอย่าง คือ ระบบราชการ แข็ง
ครับ
เราต้องใช้กลไกราชการในการขับเคลื่อน วันนั้นกลไกราชการเนี่ยขับเคลื่อนได้ดีแต่วันเนี้ยก็แต่ผมจึงเชื่อ
ครับ
ว่า เขาเป็นคน มีภาวะผู้นำดีอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
เขาเจอปลัดกระทรวงเจอรัฐมนตรีเขายกมือไหว้ทุกคน เพราะเขาอายุน้อยกว่า
ได้เปรียบได้เปรียบ
เขา พออายุน้อยเนี่ยเขาก็ให้เกียรติ เพราะนั้นการเขาก็หวังความร่วมมือในการทำงาน
ครับ
และผมก็เชื่อว่า ลักษณะสไตล์ของเขาเนี่ย ก็จะขับเคลื่อนได้
ครับ
เขาก็เห็นผมเยอะ
ครับ
แล้วผมก็คุยเขาทุกเรื่อง ไปไหนแล้วเขาไปหาผมตลอด
ครับ
ทุกเดือนแทบไปหาผมแทบทุกเดือน
ครับ
ก็จะเขาจะเข้าใจแม้กระทั่งประชุมเอเปกเขายังไปกับผมมา ที่ชิลี
ครับ
พอจะผู้นำหลายคนเขา จับมือชก shake hand กันมาหมด
ครับ
มี ส่วนหนึ่งก็อยากจะถามเหมือนกัน น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับพวกเรานะ สมัยหนึ่งเขามีคน ตั้งข้อสังเกตจากนักวิเคราะห์ทางการเมือง ว่าการที่เรามีนายกหนึ่งนายกสองนายกสามอาจจะทำให้ประเทศเราติดขัดในเรื่องของศูนย์กลางอำนาจ ตอนนี้ระหว่างนายกแพทองธารที่บริหาร กับอดีตนายกทักษิณ มันจะเป็น บารมีที่เสริมกันหรือว่าเกื้อหนุนกันหรือว่าศูนย์กลางอำนาจจะมาอยู่ที่จันทร์ส่องหล้า
ลูกกับพ่อ
ครับ
มันมีแต่เสริมกัน
มันมีแต่บวกกับบวก
เสริม
มีแต่เสริมกันไม่มีทางที่จะเป็นขัดกัน นะครับแล้วก็ ผมบอกแล้วว่าถึงแม้เขาเป็นลูก แต่ผมให้เกียรติและให้ความเคารพในหน้าที่การงานที่เขาต้องทำแต่ว่าผมมีหน้าที่แค่
ครับ
ให้การสนับสนุน
ครับ
ในสิ่งที่ทำได้หรือในสิ่งที่เขาเรียก เขาเรียกปรึกษา
ครับมีแต่เสริมกัน
มีแต่เสริมกัน
ไม่มีอย่างอื่น